สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับนี่ครับ ชุดจัดโปรอีกแล้ว หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ครับใน Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้ฮะ ใส่ D-Max Cab ทั้งสองคันเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังจะติดตั้งแล้วนะครับ ทั้งสองคันเลือกสีที่แตกต่างกันครับ อุปกรณ์ได้เหมือนกันฮะ นี่ฮะ ชุดแรกเลยครับผม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ แผงประตู หกหกสี่สี่ นะครับ แผงหลัง หกหกสี่สี่ นะฮะ พร้อมกับลำโพง สิบ นิ้วฮะ power สองตัวฮะ เช่นกันครับ เลือกหนังเป็นสีน้ำเงินขาวฮะ ฝั่งนี้เลือกเป็นดำแดงนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะ แผงประตูกับแผงหลัง หกหกสี่สี่ เช่นกันครับ power สี่ channel นะฮะ นี่ฮะ เป็นตัวขับนะครับ ประตูกับแผงหลังนะฮะ สำรองไฟด้วยคาปานะครับ power ตัวใหญ่นะครับ class D นะฮะ ขับ สิบ นิ้ว หนึ่งห้าหกหนึ่ง คู่นะฮะ แบบนี้ฮะ งานซ่อนไฟสวยๆฮะ ส่วนดำแดงเลือกเป็นสี เลือกไฟเป็นสีแดงนะครับนะฮะ ชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งลงรถจริงๆฮะ อ่า ส่วนนี้ครับ ชุดสีน้ำเงินขาวนะฮะ ลูกค้าเลือกเป็นสีไฟ ไอซ์บลูครับผม อันนี้เป็น D-Max All New นะฮะ เป็นแคปทั้งคู่เลยฮะ อุปกรณ์ได้ครบเหมือนกันแบบนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจัดชุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาททั้งเซตแบบนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับกำลังจะทำ Isuzu นะฮะ วันนี้ฮะ D-Max นะครับ All New ฮะ เป็น X Series นะฮะ ตัวนี้ฮะกำลังรื้อแล้วฮะตอนนี้ คันนี้ติดตั้งเป็นชุดสีดำแดงนะครับกำลังจะลงดำแดงนะชุดนี้ฮะดำแดงนี่เลยฮะ ตรงใน Isuzu D-Max คันนี้เลยครับ ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ